เมียของอ้ายนางคนไปนางจะเป็นคนเบิง เบิ่งดูพี่น้องคะอันนี้ก็มีหากเลยพี่น้องคะนี่ มีมีพร้อมพี่น้องคะอันนี้พอ โอ้ ปลาซาปลาตัดแล้วล่ะค่ะมีหากแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีรากแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่ง แล้วจ้าก็บ่มีหยังดอกพี่น้องคะย่างเล่นๆเนาะพี่น้องเนาะย่างย่างในสวน ไปเจอกันจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่มักเด้อพี่น้องเด้อรักในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่ทำนะคะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ชีวิตสาวจ๋านะพี่น้องเนาะ โอ้สาวชาวสวนคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีโอ้ชีวิตสาวจ๋านะพี่น้องเนาะ โอ้สาวชาวสวนคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดี กึ่งกึ่งกึ่ง ฮ้อนเด้อพี่น้องขาเบิ่งสาวจ๋าเหงื่อค่ะ อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่างงางงางเบิ่งพี่น้องค่ะ เบิ่งดูค่ะเด้อเบิ่งให้ใกล้ๆดูใกล้ๆพี่น้องค่ะเบิ่งอันนี้เนาะ อันนี้นะคะก็สิมีหากอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ๋าค่ะเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็ลิงปิงเด้อพี่น้องค่ะกำลังสิออก กึ่งกึ่งกึ่ง ฮ้อนเด้อพี่น้องค่ะเบิ่งสาวจ๋าเหงื่อไปเจอกันจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่มักเด้อพี่น้องเด้อรักในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่ทำนะคะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ เนาะ อันนี้นะคะก็สิมีหากอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ๋าค่ะเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็ลิงปิงเด้อพี่น้องค่ะกำลังสิออกดอกนี่ พี่น้องเบิ้งเบิ้งดูค่ะพี่น้อง ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ กำลังสิมีส้วมดอกนะพี่น้องเนาะ บักกูดบักสะออกนะพี่น้องเนาะ ร้อนมากพี่น้องค่ะ มื้ออื่นนะพี่น้องเด้อพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้หนูจะออกไปเที่ยวแล้วเหรองางงังงางงังนะพี่น้องเนาะ อันนี้นะคะก็สิมีหากอยู่คือเก่านะพี่น้องเนาะ สาวจ๋าค่ะเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็ลิงปิงนะพี่น้องค่ะ กำลังสิออกที่พี่น้องค่ะดู เบิ่งดูพี่น้อง อารมณ์ดีแล้วพ่อมีความซิบแล้วพวกนี้อีกพี่น้องค่ะเนี่ย เนาะค่ะเนาะเนี่ยเราจะออกมาจากป่าก่อน ห่อนพี่น้องค่ะเนาะทำในสิ่งที่รักแล้วกันนะพี่น้องเนาะสาวจ๋าอยู่ในค่ะ อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่างงางงางเบิ่งพี่น้องค่ะ เบิ่งดูค่ะเด้อเบิ่งให้ใกล้ๆดูใกล้ๆพี่น้องค่ะเบิ่งอันความสุขคือเก่าพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้อาจจะเป็นคลิปยาวนะพี่น้องเด้ออารมณ์ดีอารมณ์ดี ตัดออกไปแล้วล่ะค่ะเอาออกไปแล้วบ้างนะพี่น้อง โอ้ ปลาซาปลามสุขคือเก้าพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้อาจจะเป็นคลิปยาวด้วยพี่น้องเด้ออารมณ์ดีอารมณ์ดี ตัดออกไปแล้วล่ะค่ะ เอาออกไปแล้วบ้างนะพี่น้องค่ะเนาะ มันดกเด้อค่ะเด้อเฮ้ยเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ดู คลิปดกก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ ดูคลิปดกก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งดูพี่น้องก็ได้ตาลำ เนี่ยค่ะ พร้อมนะคะ นี่ สะอ่อนว่าพี่น้องค่ะอ่างงังงัง <laughs> พวกนี้จักหน่วยนี่โอ้ยเป็นสิบ เป็นน้าวมีเบิดพี่น้องค่ะ นี่ สาวจ้าก็สิย่าง เบิ่งดูค่ะพี่น้องค่ะมันดันกันไว้เบิ่ง เบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ชีวิตสาวจ๋านะพี่น้องเนาะ โอ้สาวชาวสวนคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดี โอ้โห เนาะพี่น้องเนาะทำไมอะไรอย่างงั้นพี่น้องเนาะ ดูสิคะ เล็กๆหน่อยๆมีมัดอ่ะ กึ่งกึ่งกึ่ง ห่อนได้อพี่น้องค่ะเบิ่งสาวจ๋าเหงือพร้อมตัดแล้วล่ะค่ะมีหากแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีรากแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่ง สาวจ๋าก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องค่ะย่างเล่นๆเนาะพี่น้องเนาะย่างย่างในสวน กึ่งกึ่งกึ่ง ห่อนได้อพี่น้องค่ะเบิ่งสาวจ๋าเหงือดอกนี่ พี่น้องเบิ่งเบิ่งดูค่ะพี่น้อง ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ กำลังสิมีส้วมดอกนะพี่น้องเนาะ บักกูดบักหมากเนาะ ดูคลิปดกเด้อพี่น้องเด้อ ลาลาลา เนี่ยค่ะดูกะละกะหมากเนาะ ดูคลิปดกเด้อพี่น้องเด้อ ลาลาลา เนี่ยค่ะดูกะละกันดอกนี่ พี่น้องเบิ้งเบิ้งดูค่ะพี่น้อง ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ กำลังสิมีส้วมดอกนะพี่น้องเนาะ บักกูดบักเนาะ อันนี้นะคะก็สิมีหากอยู่คือเก่านะพี่น้องเนาะ สาวจ๋าค่ะเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็ลิงปิงนะพี่น้องค่ะ กำลังสิออกสะออกนะพี่น้องเนาะ ร้อนมากพี่น้องค่ะ มื้ออื่นนะพี่น้องเด้อพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้หนูจะออกไปเที่ยวแล้วเหรองางงังงางงังนะพี่น้องค่ะหอดเวลา มีดอกมีหยังออกมา เป็นพุ่มเป็นพวงนะพี่น้องเด้ออันนี้คือมะกรูดพี่น้องค่ะเจมแจมมะกรูดอยู่กับสิบ่โอ้ชีวิตสาวจ๋านะพี่น้องเนาะ โอ้ สาวชาวสวนคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีเนาะ อันนี้นะคะก็สิมีหากอยู่คือเก่านะพี่น้องเนาะ สาวจ๋าค่ะเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็ลิงปิงนะพี่น้องค่ะ กำลังสิออกไปเจอกันจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่มักเด้อพี่น้องเด้อรักในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่ทำนะคะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะอาเมียของอายนั่งคนไปนั่งจะเป็นคนเบิง เบิ่งดูพี่น้องคะอันนี้ก็มีหากเลยพี่น้องคะนี่ มีมีพร้อมพี่น้องคะอันนี้ความสุขคือเก้าพี่น้องคะเนาะ อันนี้อาจจะเป็นคลิปยาวนะพี่น้องเด้ออารมณ์ดีอารมณ์ดี ตัดออกไปแล้วล่ะค่ะ เอาออกไปแล้วบ้างนะพี่น้อง โอ้ ปลาซาปลาตัดแล้วล่ะค่ะมีหากแล้วนะพี่น้องเนาะมีรากแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ้ง แล้วจ้าก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องค่ะย่างเล่นๆเนาะพี่น้องเนาะย่างย่างในสวนสิบแล้วพวกนี้อีกพี่น้องค่ะเนี่ย เนาะค่ะเนาะเนี่ยเราจะออกมาจากป่าก่อน ห่อนพี่น้องค่ะเนาะทำในสิ่งที่รักแล้วกันนะพี่น้องเนาะสาวจ๋าอยู่ใน ไปเจอกันจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่มักนะพี่น้องเด้อรักในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่ทำนะคะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ ดอกนี่ พี่น้องเบิ้งเบิ้งดูค่ะพี่น้อง ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ กำลังสิมีส้วมดอกนะพี่น้องเนาะ บักกูดบักมีหยังนะพี่น้องนี่แจมแจมอยู่ อันนี้ก็ แจมแจมอยู่เหมือนกันพี่น้องค่ะเบิ้งค่ะเบิ้ง สิเข้ามาข้างในแล้วพี่น้องค่ะเบิ้งเบิ้งพวกนี่พี่น้องโอ้ชีวิตสาวจ๋านะพี่น้องเนาะ โอ้ สาวชาวสวนคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีค่ะ อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่างงางงางเบิ้งพี่น้องค่ะ เบิ้งดูค่ะเด้อเบิ้งค่ะใกล้ๆดูใกล้ๆพี่น้องค่ะเบิ้งอันนี้ดอกนี่ พี่น้องเบิ้งเบิ้งดูค่ะพี่น้อง ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ กำลังสิมีส้วมดอกนะพี่น้องเนาะ บักกูดบักคำตัดแล้วล่ะค่ะมีหากแล้วนะพี่น้องเนาะมีรากแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ้ง แล้วจ้าก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องค่ะย่างเล่นๆเนาะพี่น้องเนาะย่างย่างในสวนเนาะ อันนี้นะคะก็สิมีหากอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ๋าค่ะเดินไปเรื่อยๆอันนี้ก็ลิงปิงเด้อพี่น้องค่ะ กำลังสิออกไปเจอกันจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่มักเด้อพี่น้องเด้อรักในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่ทำนะคะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะก็มีหยังนะพี่น้องนี่แจมแจมอยู่ อันนี้ก็ แจมแจมอยู่เหมือนกันพี่น้องค่ะเบิ้งค่ะเบิ้ง สิเข้ามาข้างในแล้วพี่น้องค่ะเบิ้งเบิ้งพวกนี่พี่น้องดอกนี่ พี่น้องเบิ้งเบิ้งดูค่ะพี่น้อง ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ กำลังสิมีส้วมดอกนะพี่น้องเนาะ บักกูดบักความสุขคือเก้าพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้อาจจะเป็นคลิปยาวนะพี่น้องเด้ออารมณ์ดีอารมณ์ดี ตัดออกไปแล้วล่ะค่ะ เอาออกไปแล้วบ้างนะพี่น้องนี่ โอ้โห เนาะพี่น้องเนาะทำไมอะไรอย่างงั้นพี่น้องเนาะ ดูดิค่ะ เล็กๆหน่อยๆมีมัดอ่ะน้องค่ะหอดเวลา มีดอกมีหยังออกมา เป็นพุ่มเป็นพวงนะพี่น้องเด้ออันนี้คือมะกรูดพี่น้องค่ะแจมแจมมะกรูดอยู่กับสิพี่พี่น้องค่ะเด้อ เบิ่งดูพี่น้อง อารมณ์ดีแล้วพ่อมีความดอกนี่ พี่น้องเบิ่งเบิ่งดูค่ะพี่น้อง ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ กำลังสิมีส้วมดอกนะพี่น้องเนาะ บักกูดบักไปเจอกันจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่มักเด้อพี่น้องเด้อรักในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่ทำนะคะ ไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ พร้อมนะคะ นี่ สะออนว่าพี่น้องค่ะอ่างอ่างงังอ่างพวกนี่จักหน่วยนี่โอ้ยเป็นสิบ เป็นโอ้ชีวิตสาวจ๋านะพี่น้องเนาะ โอ้สาวชาวสวนคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีน่าวมีเบิร์ดพี่น้องค่ะ นี่ สาวจ๋าก็สิย่าง เบิ่งดูค่ะพี่น้องค่ะมันดันกันไว้เบิ่ง เบิ่งค่ะเบิ่ง น้องขาเนาะ มันดกเด้อค่ะเด้อเฮ้ยเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ดู คลิปดกก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ ดูคลิปดกก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งดูพี่น้องก็เลยตาละมาโอ้ชีวิตสาวจ๋านะพี่น้องเนาะ โอ้ สาวชาวสวนคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีโอ้ชีวิตสาวจ๋านะพี่น้องเนาะ โอ้ สาวชาวสวนคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีไปเจอกันจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่